สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Roong จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการอุดฟันนะคะ นี่ก็เป็นบิลที่ Roong ไปอุดฟันมานะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Roong จะมาเล่าเรื่อง การอุดฟันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะคะ Roong ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็คือต้องการอุดฟัน แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้ทำ เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็เกรงว่าจะมีเชื้อโรคแพร่กระจายนะคะ เนื่องจากว่าการอุดฟันจะต้องมีการกรอฟันอะไรต่างๆ ก็เกรงว่าจะมีเชื้อโรคกระจายนะคะ ก็เลยไม่ได้อุดฟันที่โรงพยาบาลค่ะ สาเหตุที่ต้องอุดฟันเพราะว่าฟันเดิมนะคะ ที่อุดไว้อะวัสดุอุดฟันนะคะ มันหลุดออก เนื่องจากว่า Roong ได้ทานบัวลอยใช่ไหมคะ แล้ว Roong ก็เคี้ยว ซึ่งแป้งมันก็จะมีความเหนียวใช่ไหม เสร็จแล้ว Roong ก็มาทานขนมเค้ก ทีนี้พอทานขนมเค้ก วัสดุอุดฟันมันก็หลุดมาปนกับขนมเค้กเลย ตอนแรก Roong ก็คิดว่า เอ๊ะ ขนมเค้กทำไมมีเศษอะไรอยู่ในขนมเค้กด้วย พอ Roong มาดู มันก็เป็นวัสดุสีขาวๆนะ แล้วก็มาดูที่ฟันตัวเอง มันหลุดออกไป แล้วทีนี้เพื่อให้เกิดความแน่ใจ Roong ก็เอาวัสดุอุดฟันที่หลุดไปใส่ไว้ที่เดิม ปรากฏว่ามันใช่จริงๆด้วย มันใส่แล้วพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าพอจะเอาออกคราวนี้ เอาออกไม่ได้อีก Roong ก็กลัวว่า ตอนที่ใส่เราไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้แปรงฟันเนาะ ก็กลัวว่าจะมีเศษอาหารติดอยู่ในระหว่างวัสดุอุดฟันกับฟัน ก็กลัวว่าฟันจะผุนะคะ วันถัดมาก็คือวันที่ 14 มกราคม ก็คือเมื่อวานนี้ Roong ก็เลยต้องรีบหาที่แก้ไขนะคะ ก็คือต้องการจะอุดฟันใหม่นั่นเอง ฟันซี่นี้นะคะ ที่วัสดุอุดฟันหลุดนี้นะคะ ถ้า Roong จำไม่ผิดน่าจะอุดฟันมาได้ประมาณ 18 ปีแล้วค่ะ ฟันกรามล่างซ้ายซี่ที่2นี้นะคะ มันไม่ได้ผุนะคะ แต่ว่าเกิดจากการที่ทานอาหารรสเปรี้ยวค่ะ ทำให้ฟันสึกจนเป็นรูตรงกลางฟันนะคะ จึงต้องใช้วัสดุอุดฟันอุดที่ฟันค่ะ ในเมื่อโรงพยาบาลนะคะ เขาไม่ได้รับทำฟันให้ Roong ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็เข้าใจเขานะคะ Roong ก็เลยไปหาทำที่คลินิกใกล้ๆบ้าน เผอิญว่าคลินิกก็ปิดอีก สรุปว่า Roong ต้องไปทำที่คลินิกแถวพระอินทราชาค่ะ พอเข้าไปพบคุณหมอใช่ไหมคะ ก็มันจะมีฟันกรามด้านซ้ายล่างซี่สุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นที่อุดฟันสีเทาไว้ มันก็แตกเหมือนกัน ซึ่งคุณหมอบอกว่าซี่นี้อาการหนักกว่าซี่ที่2อีกค่ะ Roong ก็เลยสรุปว่าอุดทั้งสองฟันเลยนะคะ เป็นราคาซี่ละ 1,000 บาท 2 ซี่ก็เป็นราคา 2,000 บาทค่ะ ซึ่งที่อุดนี้นะคะ เป็นอุดฟันแบบสีเดียวกับฟันค่ะ ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่อุดฟันให้ Roong นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นข้อดีและข้อเสียของการอุดฟันแบบสีเดียวกับฟัน และการอุดฟันแบบสีเทาค่ะ วัสดุอุดฟันที่เป็นสีเทาหรือสีเงินนะคะ เป็นวัสดุที่เรียกว่าอมัลกัมนะคะ มักใช้ในการอุดฟันหลังค่ะ เพราะว่ามีความแข็งแรงทนทานต่อการบดเคี้ยวได้ดีค่ะ แต่มีข้อเสียคือสีไม่สวยค่ะ ต้องกรอแต่งฟันมากกว่าขนาดของรอยผุ เพื่อไม่ให้วัสดุหลุดออกมาค่ะ ต่อมาจึงมีการพัฒนาวัสดุอุดฟันเป็นแบบคอมโพสิตค่ะ ที่มีความสวยงามและแข็งแรงมากขึ้น ทำให้สามารถใช้อุดฟันหลังได้ด้วยค่ะ อุดฟันสีเทามีข้อดีคือ 1. แข็งแรงและทนต่อแรงบดเคี้ยวได้ดี 2. ยึดติดกับฟันได้ด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องทำล็อกต่างๆให้วุ่นวาย 3. ราคาไม่แพง เทียบกันแล้วราคาถูกกว่าอุดฟันสีเหมือนฟัน 4. อุดฟันอมัลกัม ค่ารักษานั้นมักจะใช้สิทธิ์การใช้ประกันของทันตกรรมได้ค่ะ ส่วนข้อเสียของอุดฟันสีเทา หรืออุดฟันอมัลกัม คือ 1. วัสดุนี้มีส่วนผสมของปรอทและโลหะอื่นๆ ที่อาจเป็นพิษต่อร่างกาย แม้จะมีปริมาณน้อยมากๆก็ตาม ถ้าจำได้ในสมัยเรียน มักจะมีโรคมินามาตะ ส่วนหนึ่งก็เพราะวัสดุที่เป็นปรอทนี่เอง 2. หลังอุดต้องรอ 24 ชั่วโมง จึงจะเริ่มใช้ฟันซี่นั้นบดเคี้ยวอาหารได้ เพราะต้องรอให้วัสดุแข็งตัวแบบสนิทก่อน 3. ต้องมีการกรอเนื้อฟันจริงๆออกมามากกว่า เมื่อเทียบกับการอุดฟันแบบวัสดุสีเหมือนฟัน 4. ปัจจุบันทันตแพทย์ไม่ค่อยนิยมใช้วัสดุอมัลกัมกันเท่าไหร่แล้ว ส่วนการอุดฟันสีเหมือนฟัน วัสดุที่ใช้มีชื่อเรียกว่า คอมโพสิตเรซิน ถูกพัฒนาเพื่อใช้ในการอุดฟันหลัง แต่ยังไม่แข็งแรงเท่าอมัลกัม มีขั้นตอนในการอุดมากกว่า หลังจากอุดเรียบร้อยแล้ว ต้องรอวัสดุแข็งตัว เพื่อทำการจัดแต่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเรียบร้อย รวมทั้งค่าใช้จ่ายก็สูงกว่าแบบอมัลกัมด้วย ปัจจุบันมีการพัฒนาคอมโพสิตให้แข็งแรงขึ้น ทางทันตแพทย์จึงนิยมอุดฟันด้วยวัสดุนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ การอุดฟันแบบสีเหมือนฟันนี้มีข้อดีคือ 1. ไม่มีสารปรอท 2. สวยงามสีเหมือนฟันธรรมชาติ 3. สามารถใช้ฟันซี่นั้นบดเคี้ยวได้เลยหลังจากการอุดฟันเสร็จ ไม่ต้องรอนาน 24 ชั่วโมง เหมือนแบบอมัลกัม 4. ไม่ต้องกรอเนื้อฟันมากค่ะ การอุดฟันสีเหมือนฟันมีข้อเสียคือ 1. ราคาแพงกว่าแบบอมัลกัม 2. ใช้เวลาในการอุดฟันนานกว่า 3. สามารถติดสีจากอาหารและเครื่องดื่มที่บริโภคได้ เช่น ชากาแฟ หรือจากการสูบบุหรี่ ซึ่งไม่ได้ติดเฉพาะแค่วัสดุอุดฟันนะคะ จะติดทั้งฟันเลยสำหรับชากาแฟและการสูบบุหรี่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ